สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายนะคะว่าราศีเมษ พฤษภ เมถุน และกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างใน สาม เดือนแรกของปี สองห้าหกหก นี้นะคะ ค่ะ มาดูกันก่อนเลยในส่วนของราศีเมษนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินเพิ่งว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่ว่าคุณมีความสุขสบายในเรื่องของการหาเงิน ทางเกี่ยวกับพวกธรรมชาติ การแปรรูป การสร้างความสุขทำรีสอร์ทต่างๆก็สามารถที่จะมีเงินมีทองได้ หรือแม้แต่ในเรื่องของการเงินก็คือมองว่าคุณสามารถบริหารจัดการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ เรียกว่าโอเคเลยนะคะ ราศีเมษ ในเรื่องของการงาน การงานเนี่ยบางครั้งคุณจะไม่ค่อยมีเวลา เอ่อ เพิ่งมองในมุมมองบวกก็คือว่าลูกค้าเยอะก็ได้นะคะ รวมถึงว่าคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการที่ อ่า อย่าทำพวกสินค้าเงินเชื่อก็ได้ด้วย แล้วก็พยายามอย่าสร้างศัตรูหรืออย่ามีปัญหากับใครในที่ทำงาน เพราะไม่งั้นจะกัดไม่ปล่อยเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ รวมถึงในเรื่องของการงานบางครั้งมันแบบอาจจะมีในเรื่องของการแบบผูกมัดอึดอัดบ้างก็ได้ด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ เพิ่งมองว่าก็เป็นช่วงจังหวะของการที่ว่าเลี้ยงดูลูก อ่า ให้ความสำคัญกับเด็กๆมากกว่าเป็นสำคัญนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่มีครอบครัวค่ะ เป็นโสดนะคะ เพิ่งก็มองว่าตอนนี้คุณกำลังก็แบบว่ามีความสุขกับการหาหาเงินหาทองก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการที่ว่าได้อยู่ดูแล เอ่อ คนรอบข้างประมาณนั้นนะคะ ไพ่อยากบอกว่าตัวคุณนะคะมีสัตว์คู่บุญ หรือมีเขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนรอบข้างหรือบริวารที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข หรือคอยช่วยเกื้อเกื้อหนุนตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของราศีพฤษภนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินเพิ่งมองว่าไม่ได้ อืม คืออาจจะแบบว่าได้บ้างเสียบ้าง หรือเรียกว่า คือมีถามว่ามีใช้ไหม มันก็มีใช้อะ แต่มันก็คือเหมือนกับว่าพอใช้ พอมีค่ะ ก็มีเรื่องที่จะต้องจ่าย จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า แต่ว่าเวลาได้ก็ไม่ได้เยอะ เสียก็ไม่ได้เสียเยอะ เพราะว่าเราก็คือมีตามเท่าที่ได้อย่างนั้นนะคะ นะคะ แล้วแต่บางครั้งก็เป็นช่วงที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองก็ได้ด้วย เรียกว่าบางครั้งก็เลยทำให้แบบเสียเงินไปค่อนข้างเยอะกับสิ่งที่ตัวเองคิดอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่ถามว่าได้เงินไหม มันก็ไม่ได้ถึงขั้นลำบากเนาะ อืม ในเรื่องของการงานนะคะ อันนี้แหละ เรียกว่าบางครั้งก็รู้สึกว่าเสียใจ บางครั้งไม่ได้อย่างที่คิดนะคะ เช่นสมมุติว่าตั้งเป้าไว้สิบ อ่ะ ได้จริงอาจจะเจ็ดหรือแปดก็ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นก็คือ ถามว่ามันยังมีส่วนที่ได้ไหม มันยังมีส่วนดีๆอยู่ หรือมันยังมีคนที่แบบว่ารักชอบแล้วก็เอ็นดูให้ความสำคัญกับคนอยู่ ดังนั้นขอแค่คุณนะคะ ยังแบบเออยังให้ความใส่ใจกับเขา ไม่ลืมในสิ่งที่มันแบบว่าทำให้คุณเสียใจ เดี๋ยวมันก็จะกลับมานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่ยังมีครอบครัวเนาะ อันนี้ก็เป็นอัศวินถ้วยนะคะ เพิ่งมองว่า เพิ่งมองว่าจริงๆอะค่ะ ก็ยังมีความรักมีความกระตือรือร้นให้แก่กันนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงของการแบบว่าทบทวนในเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาก็ได้ด้วย หรือทบทวนในเรื่องของความรักปัจจุบันก็ยังโอเคนะ ส่วนท่านที่ยังเป็นโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่ว่าจะมีอัศวินอ่าหรือจะมีใครมาแอบชอบก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่อยากบอกว่าคุณนะคะอาจจะมีในส่วนของเทพกวนอูก็ได้ หรือจะเป็นเทพในของผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะที่มาคอยคุ้มครองดูแลคุณได้เช่นกันค่ะ ค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของ ราศีเมถุนนะคะ ค่ะในส่วนของราศีเมถุนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็คือเพิ่งมองว่า มันเป็นคิงไม้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะของการหาเงินหาทอง เป็นช่วงที่มีโอกาสเข้ามา สามารถที่จะเติบโตได้เป็นเจ้าของกิจการได้ ทำอะไรที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วคือพยายามที่ปลุกปลอบใจตัวเองอะค่ะ มันจะทำให้การเงินของคุณมั่นคงเลย ส่วนในเรื่องของการงานนี่อันนี้เรียกว่าเห็นไหมเติบโตเลยนะคะ มีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสพัฒนา เออแล้วก็เห็นลู่ทางที่แบบว่าชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคนรักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการที่ว่า บางครั้งอาจจะต้องมีแบบเอ้ยไปคอยตามหรือเปล่า <laughs> หรืออาจจะมีในเรื่องของการที่ว่าเอ้ยไปไปเที่ยวด้วยกันก็ได้ด้วยนะคะ แต่จะไม่ค่อยหวานมาก แต่ก็คือมีความจริงใจให้แก่กัน สำหรับท่านที่เป็นโสดค่ะ ก็มองว่า เป็นช่วงที่คุณอาจจะแบบไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของความรัก แต่เป็นเน้นในเรื่องของคนที่มีความรับผิดชอบก็ได้ด้วยนะคะ ถามว่ามีคนมาจีบไหมก็ไม่แน่นะ เออ แต่ว่าจะไม่ได้มาแบบว่าบอกว่าชอบเลย แต่จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าพูดคุยกันทำความรู้จักกันอย่างนั้นมากกว่านะคะ ไพ่อยากบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ตามสัญญานะ ที่ผู้ใหญ่เขาเคยตกลง หรือได้รับมอบมรดกก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการที่ว่าให้ขวัญกำลังใจกับบุตรหลานได้ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราศีกรกฎนะคะในสามเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ค่ะในสามเดือนนี้นะคะของราศีกรกฎในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ อันนี้ก็มองว่า มีเงินมีทองเล่นหุ้นก็ได้กำไร รวมถึง เรียกว่าเป็นช่วงของการโชว์ฝีมือ การขยันทำงานหาเงิน มันจะยิ่งแบบว่าได้เงินเพิ่มพูนเลยนะคะ ในไตรมาสแรกนี้ ในเรื่องของการงาน การงานก็คืออันนี้เป็น Emperor โห มีงานที่มั่นคงนะคะ เรียกว่า เอ่อ ได้รับการเลื่อนตำแหน่งก็ได้ เลื่อนขั้นก็ได้ ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้า จากเจ้าของกิจการ ได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆได้ด้วย รวมถึงเป็นที่โดดเด่นในการทำงานค่ะ สำหรับท่านที่ยังโสดนะคะ อ่ะ มีคนรักก่อนเนาะ ท่านที่แต่งงานแล้ว ก็มองว่าในเรื่องของ คุณเป็นคนที่แบบว่าพร้อมช่วยเหลือ พร้อมแบ่งปันในชีวิตคู่อะค่ะ คือถ้าเกิดคนรักไม่มีเงิน หรือมีปัญหาอะไร คุณก็พร้อมให้ พร้อมดูแลนะคะ เรียกว่าเป็นคนใจดีอะ สปอร์ตเลยนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสด ผึ้งก็มองว่าตอนนี้คุณอาจจะเป็นเน้นในเรื่องของการแบบ ทำบุญ อ่า หรืออาจจะแบบว่าเจอคนจากการทำบุญก็ได้ หรือเจอคนที่จะมาทักทายจากทางนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนถามว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีแฟนไหม จริงๆ ผึ้งมองว่าตอนนี้คุณก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ ไพ่อยากบอกว่าคุณนะคะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่ามีสิ่งปกป้อง มีสิ่งคอยดูแล ดังนั้นตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม มันก็คือสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ มีความเข้มแข็งได้กับตัวเองค่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพิ่งมีในส่วนของเพจ YouTube แล้วก็ TikTok ดูดวงผึ้งน้อยค่ะ แล้วก็ท่านไหนอยากจะทำประกันนะคะ เพิ่งมีของ เอ เอ นะคะ เป็นตัวแทนอยู่ สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะคะ เราจะได้มีเงินเก็บมีความแข็งแรงขึ้นในชีวิต ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ